สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับ ในคลิปนี้นะครับเนาะกาสีผ้าท่านผู้ชมครับ หา เลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นล่างครับเด่นล่างสองตัวมาตัวนะครับเนาะ จากสถิติงวดที่แล้ว สูตรเลขล่างเฮาครับ เลขล่างของเฮา กะตายเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าสูตรหลุดนะครับสูตรหลุดครับเพราะว่ามันหลายสูตรครับ จับจุดต้องจับให้ถูกนะครับว่าว่าสิเรียกเอาสูตรใดครับถ้าเอาสูตรหลักถ้าสูตรหลักตาย สูตรประกบกะมีสิทธิ์ หลุดง่ายครับ มีสิทธิ์หลุดง่ายนะครับเนาะก็ถือว่า เลขล่างเฮานี่ต้องคำนวณใหม่ดีๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าจากสถิติ จากสถิติ งวดเก่า งวดเก่ามานี่ รางบนจะเข้าบ่อย บนจะเข้าบ่อยกว่าร่างเนาะครับเนาะบนจะเข้าบ่อยกว่าร่างนะครับ เพราะว่าจากสถิติ ที่แอดให้แนวทางมากครับกะราง เข้ามาแต่เก้าสองนะครับเนาะ เริ่มเข้ามาเก้าสอง มาหกหนึ่ง บอกเข้าไปเข้าบน มาห้าสามเข้าห้าสาม มาหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ซื้อถือแต่ว่า เอฟ ซี บ่ได้เนาะครับเนาะว่างบ่ถือครับ อันวันนี้อีกครับสี่สองลดอีกครับแสดงว่ารางเฮา รุดสองงวดแล้วพี่น้องครับแผลเก่าขั้นหายนะพี่น้องครับแผลเก่าขั้นหายครับก็ต้องซ่อมแซมครับซ่อมแซมสำหรับเลขล่างเราของเราเนาะครับเนาะ กับพยายามคำนวณให้แตกบนแตกล่างครับครับนี่ครับสำหรับแนวทางครับที่แหมนำเสนอทำมาชมเบิงครับนี่ครับสำหรับแนวทาง เอานี้สามตัวมาตัวก่อนนะครับเด้อ สามตัวมาตัวนี่ครับจากสถิตินี่ครับเดินดีนะครับเนาะสถิติเดินดีครับเดินดี รอกออกมาจากตำราเก่าพี่น้องครับตำราเก่าเนาะครับเนาะ มันหลายตำราพวกก็เลยบดีนี่ครับ มันหลายสูตรครับ นี่ครับตำราเก่าพี่อ้าหยะอยู่พี่น้องครับ ผมงอกผมหนีมาแล้วครับตำราเก่ารอกมา มาเบิงมาเห็ดไหมครับ ก็ได้สูตรอ้าวสูตรมันเดินดีตัวนี้ครับสูตรนี้ครับก็ได้สูตรง่ายๆเดินดีครับ สรุปให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ แต่ในก็ขอบอกท่านผู้ชมครับบอกท่านผู้ชมผู้คนนะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องในวังยาวครับจังใดทั้งช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอนะครับเด้อนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับสูตรนี่ก็เดินดีครับก็เดินดีมากครับ เพราะว่าแอดกับบ่ได้ บ่ได้วางวิธีคำนวณสูตรนะครับเนาะบ่ได้วางคำนวณวิธีสูตรให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งว่างสูตรให้วิธีคิดให้เบิ่งให้ใดพี่น้องครับ หลุดไง ก็เลยเอาแตตัวเลขนำมาชมเบิ่งเลยครับเนาะ นี่มันเดินดีมากตลอดครับตั้งแต่ปีนี้ปีนี้หลุดหนึ่งครั้งนะครับเนาะหลุดหนึ่งครั้งมาครับนี่วันนี้เขามาสี่ห้าหกออกห้าแปดสี่ครับ พี่น้องครับสี่ห้าหกออกห้าแปด สถิติครับสี่ห้าหกออกห้าแปดสี่ห้าหกอันนี้ก็สี่ห้าหก สี่ห้าหกออกห้าแปดศูนย์หนึ่งสองออกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองออกศูนย์หกสองสามสี่ออก ศูนย์สองสองสามสี่ออกเก้าสองศูนย์หนึ่งสองออกหกหนึ่งสองสามสี่ออกห้าสาม สี่ศูนย์หนึ่งสองออก หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่ห้าหกออกสี่หกสี่ห้าหกออกออกยังของพี่น้อง ออกยังครับสี่ห้าหกออกยังงวดต่อไป นี่ครับตัวเด่น จากสถิติ สี่มาสองครั้งพี่น้องจะไม่บ่ครับไม่บ่ครับ จากสถิติปีนี้มีบ่ครับมีเลขมาซ้ำกันสามครั้งบ่ครับเนาะมีครับเลขศูนย์หนึ่งสองสามแห่งแปลกอยู่พี่น้องครับ กะย่างมาคิดได้อีกสี่นะครับเนาะจิไม่บ่ครับสี่เนี่ย จะมาฮอดสามครั้งอยู่บ่ครับ สี่นะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ สี่ห้าหกนะครับเด้อเลขติดครับต้องมีติดต้องมีติดล่างนะครับเนาะ จากมีติดล่างครับสำหรับหาเลขดับครับพี่น้องครับ สำหรับมาเทียบชนพี่น้อง เทียบชน เทียบชนสูตรนี่ครับ สองสองตัวมาตัวครับ สองตัวมาตัวครับพี่น้องครับสูตรนี้สองตัวมาตัว เห็นไหมครับ ออีกนานหนึ่งครับ นี่ครับสูตรนี้สองตัวมาตัวครับ ถามว่า คุขาบอกกับมีคุขามากครับพี่น้องครับคุขามากกันนะครับเนาะเนี่ย สามกับห้าสามกับห้าตายซ้ำปีใหม่ไหม นี่สามกับห้า มันไล่มาแต่ปีแล้วครับมันไล่มาแต่ปีแล้วปีไล่มาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับเนาะปีหกสี่มามันก็ไล่มามันก็มีเข่ามีเข่าแล้วก็มีตายครับมีหลุดมีหลุดมีหลุดครับ มีหลุดมีหลุดกับมันผ่านมาแล้วนะครับเนาะหลุดผ่านมาเฮาเบิ่งงวดปัจจุบันเฮาครับ ปัจจุบันของเฮาเนี่ยครับ เห็นไหมครับแปดศูนย์ออกศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ออกศูนย์สามหนึ่งสามออก หนึ่งศูนย์สามห้าออกห้าแปด แปด ศูนย์ออกศูนย์เก้าศูนย์สองออกศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์สองออกศูนย์สองเก้าหนึ่งออกเก้าสองสี่หกออกหกหนึ่ง สามห้าออกห้าสามเก้าหนึ่งออกหนึ่งสี่สองสี่ออก สี่สองวันนี้ ได้ไปที่ คิดไว้แล้วครับพี่น้องครับ หกกับแปดพี่น้องจะมาบ่ครับหกกับแปด ถ้าแปดมา ถ้าแปดมาห้าแปดหกแปด สี่แปดเป็นไงบ่ครับพี่แปด มาสังเกตเบิ่งการเส้นทางการเดินของเลขพี่น้อง เส้นทางการเดินเลขของเลขครับ อันนี้ผิดมากเป็นยังนะครับเนาะแปดศูนย์ครับออกศูนย์ศูนย์สามครับ อยู่หลักในหลักสิบเพราะว่าเบิ่งเส้นทางครับหนึ่งสามออกหนึ่งศูนย์สามห้าออกห้าแปด อันนี้ออกสรุปว่าพี่น้องครับสรุปว่าเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะเส้นทางของตัวเลขของเลขของศูนย์นี่ครับ ก็คือ อันนี้เข้าด้วยกันสิบหน่วย ก็คือ หลักสิบพี่น้องครับหลักสิบครับ ถ้ามาแปด แปดหนึ่งได้ไหมครับแปดหนึ่งแปดห้าแปดหก ได้ป่ะพี่น้องครับมากกว่าแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกถ้ามาหก หกศูนย์หกหนึ่ง สองตัวพอป่ะพี่น้อง สองตัวพอไหมถ้าเทียบชนกันครับมันชนไปที่หกนะครับเทียบชนชนไปที่หกถ้าแปดเป็นมา แล้วมันไม่เทียบชนนะครับถ้าแปดมา มันจะกลายเป็น ห้าแปดหกแปด ถ้าเขาจะเอาตัวนี้เป็นเด่น จะได้ มันจะได้แปดห้า แปดห้าห้าแปด เดี๋ยวหาตัวประกบให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสรุปว่าเลขสองตัวเฮ้าครับ สองตัวของเราเน้นไปที่ รางนะครับเด้อสองตัวมาตัวเน้นไปที่หกกับแปดครับหกกับแปด เดี๋ยวจะคำนวณสูตรพิสดารก่อนครับสูตรพิสดารคือสูตรมาประกบ มาประกบกับ เส้นทางนี้นะครับเนาะเส้นทางนี้ถ้าเส้นทางนี้ประกบถ้าประกบมาปั๊บสิได้ตัวใดเดี๋ยว จะมาพิจารณาท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งนะครับเนาะ ขอเวลาอีกนิดนึงครับ ขอเวลาอีกนิดนึง <laughs> โมเมนต์อันนั้นนะครับขอเวลาตามสัญญานะครับเนาะ ถ้าคำนวณได้ก็สิเอานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่งครับมาเทียบชนนะครับเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันสูตรมันสูตรมันตายมากครับสูตรมันตายมากมันก็ต้องมา รื้อฟื้นตำราเก่ามาครับมาเบิ่งครับได้ก็พิจารณาเบิ่งมีเลขผู้ใดมีเลขตัวใดได้ดวงใจครับ เลขแอดมาคร่าวๆไว้นะครับมีแล้วครับแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกเนี่ยนะครับมักไว้คร่าวๆอยู่ครับแปดหนึ่งแปดห้าแปดหก หกศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสามประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆไว้แล้วครับเดินประมาณนี้ เลขหกศูนย์ก็น่ากลัวพี่น้องครับหกศูนย์ก็น่ากลัวหกศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งก็น่ากลัวครับเลขตัวนี้ หกศูนย์กับไปรษณีย์หมายเลขไปรษณีย์หรือเปล่าครับ หกศูนย์หกสองกับหมายเลขไปรษณีย์ของนครนายกครับก็ถือว่าน่ากลัวอีกคือกันครับนะครับ เดี๋ยวมาพิจารณาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งนะครับเนาะ ครับ อย่าไปเบิ่งเลขมี หลักสิบ นี่ครับ อันนี้มา สูตรเลขดับครับ ที่ว่าสี่ห้าหกแต่ว่ามันดับสี่นี้ดับหลัก ดับหลักสิบครับ หลักสิบดับสี่ครับ งวดนี้หนึ่งกันยาล่างนะครับเนาะ หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ ดับสามครับหลักหน่วยดับสาม หลักหน่วยดับสามนะครับเนาะ นี่เขียนผิดพี่น้องครับ หลักหน่วยดับสาม สี่กับสาม สามหลักหน่วยสี่หลักสิบครับจะมีจะมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นหรือเปล่านะครับเนาะ ได้ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับอันนี้นำเสนอแนวทางเลขสองตัวมาตัวก่อนนะครับเนาะสองตัวมาตัวก็คือเด่นที่สุดก็คือ หกกับแปดครับหกกับแปดเพราะว่าแอดห้องสูตรแอดมันกัน เจ็ดมันก็ติดดับอยู่นะครับเนาะมันก็มีหกกับแปดมากอยู่ครับมากอยู่ครับ นี่ครับเด้อให้ท่าน ผู้ชมพิจารณาเบิ่งสุขุสุขคนครับ แต่ถามว่าชื่นชอบไปที่ไหนก็ชื่นชอบ ชื่นชอบทั้งที่หกทั้งหกทั้งแปดครับอาจจะมานํกันก็ได้ครับเพราะตัวนี้ยังมานํกันได้ครับสี่สองเห็นไหมครับ ครับยังไงทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขคนครับบ่เจ็บบ่จนบ่ป่วยนะครับเนาะเฮ็ดหยังเดินทางมาได้แคล้วคลาดปลอดภัยครับเฮ็ดหยังกะ ประสบความสำเร็จในชีวิตครับให้มีโชคมีลาภ ให้ถือเลขถึงหวยรวยเบอร์วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุขทุกคนครับยังไงขอบคุณทุกคนครับที่เขาว่าเป็นกำลังใจกันครับในใครเขามารับชมรับฟังแล้วก็ได้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำสิวพัฒน์แนวทางดีๆนะครับเนาะแนวทางดีๆเลขเด็ดดัง ที่ทางช่องนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับเนาะขอสวัสดีครับ